นับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2556 ตลาดหลักทรัพย์ได้กำหนดหลักเกณฑ์การซื้อขายหุ้นด้วยเงินสดเต็ม 100% หรือ Cash Balance ในหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูงออกไปเป็น 6 สัปดาห์ จากเดิม 3 สัปดาห์ ซึ่งมีเป้าหมายหลักเพื่อสกัดความร้อนแรงของหุ้นที่มีการเก็งกำไรสูง ที่ผ่านมาแม้ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์จรัมพรโชติกเสถียรจะส่งสัญญาณเตือนมาตลอดว่าพบหุ้นที่มีค่า PE ratio สูงกว่า 40 เท่ามากถึง 60 บริษัท ใช่ว่าแรงเก็งกำไรจะลดลงทำให้ผู้จัดการตลาดหลักทรัพย์ต้องออกมาแตะเบรกอีกครั้งด้วยการออกมาระบุว่าเริ่มเห็นฟองสบู่ในหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กที่อยู่นอกเหนือเซ็ต100 มีจำนวนหุ้นที่ต้องระมัดระวังถึง 120 บริษัท จากข้อมูลตลาดหลักทรัพย์พบว่านับตั้งแต่วันที่ 4 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 15 มีนาคม 2556 มีจำนวนหุ้นที่ต้องซื้อขายด้วยบัญชีเงินสดถึง 31 บริษัท ซึ่งบริษัทเหล่านี้ยังคงใช้หลักเกณฑ์ Cash Balance ของเดิมอยู่ ซึ่งคงต้องติดตามการซื้อขายหุ้นตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2556 ว่า ความร้อนแรงในหุ้นเก็งกำไรจะลดลงหรือไม่ เพราะหากการซื้อขายผิดสภาพไปจากปกติ นั่นหมายความว่าหุ้นเหล่านี้จะถูกบังคับให้ซื้อเงินสด 100% นานถึง 6 สัปดาห์ ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสเทิดศักดิ์ทวีธีรธรรมกล่าวว่าเกณฑ์ Cash Balance ใหม่ที่มีผลตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมไม่ได้ทำให้แรงเก็งกำไรในตลาดหุ้นลดลง ราคาหุ้นขนาดกลางขนาดเล็กยังคงร้อนแรงโดยเฉพาะหุ้น turnaround นักลงทุนยังให้น้ำหนักการ turnaround มากกว่าการที่จะต้องติดเงื่อนไข Cash Balance ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เอเชียพลัสกล่าวว่านักลงทุนเริ่มปรับตัวเพื่อลดข้อจำกัดการลงทุนในหุ้นที่ติด Cash Balance โดยการเปิดบัญชีซื้อขาย 2 บัญชี ทั้งบัญชีซื้อขายปกติและบัญชี Cash Balance เพื่อเตรียมความคล่องตัวในการลงทุน ด้านเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับหลักทรัพย์และตลาดหลักทรัพย์หรือกลต.วรพลโสคติยานุรักษ์บอกว่าตลาดหลักทรัพย์และกลต.จะประเมินร่วมกันถึงมาตรการที่ออกมาว่าจะสามารถแตะเบรกความร้อนแรงของตลาดหุ้นได้หรือไม่ โดยเฉพาะการปรับเกณฑ์ Cash Balance ให้ยาวนานขึ้นถึง 6 สัปดาห์ นักลงทุนที่จะเข้าไปลงทุนในหุ้นที่ติด Cash Balance จะต้องชั่งใจการลงทุนมากกว่าเดิม แต่หากยังไม่ได้ผลก็ต้องกลับมาดูว่าจะมีมาตรการใดเสริมหรือไม่ เลขาธิการกลต.กล่าวว่าสิ่งที่น่ากังวลก็คือบรรดานักลงทุนหน้าใหม่ที่ไม่เคยผ่านวิกฤตตลาดหุ้นและไม่เคยเจอกับความผันผวนของตลาดหุ้นจะต้องระมัดระวังการลงทุน วิเคราะห์ข้อมูลการลงทุนให้รอบด้านเน้นลงทุนในหุ้นที่มีปัจจัยพื้นฐานรองรับไม่ใช่เข้าไปลงทุนโดยที่ไม่รู้จักธุรกิจซึ่งถือเป็นความเสี่ยงที่น่ากลัวมาก
การดูแลตลาด และความ พอดีพอเหมาะพอสมหรือว่าความระเบียบเรียบร้อยเป็นหน้าที่ตลาดหลักทรัพย์ซึ่งก็มีเครื่องมือหลายอย่างเนี่ยซึ่งทางกลต.เนี่ยก็ได้มอบหมายให้ดำเนินการได้อย่างเต็มที่ก็มีความคล่องตัว ในการดำเนินงานในแบบว่าด้านหน้า นะด่านแรกนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็มีขั้นตอนทีละขั้นตอนในการดำเนินงาน ทางกลต.เองก็ติดตาม ทุกด้าน อย่างใกล้ชิด แล้วก็ดูความเปลี่ยนแปลงทั้งหลายด้วยความระมัดระวังแล้วก็มีมาตรการทุกเรื่องไว้รองรับเพราะเรามีหน้าที่กำกับดูแลบริษัทหลักทรัพย์ด้วย นะครับเราก็ดูแลทั้งต้นทางกลางทางปลายทางพร้อมกัน แล้วเราเองก็ฝากลงทุน ให้ ลงทุนด้วยความรอบคอบระวังด้วยเช่นเดียวกัน